ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมง แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาพี่น้องครับ มื้อนี้ไผอยากจะได้งัวลูกเทพกะจากก้องนาเชือกนะครับพี่น้อง เพิ่นมีมาฝากพี่ฝากน้องอีกแล้วเด้อครับเด้อ มีแม่ลูกเทพนี่หลายคู่อยู่เด้อครับพี่น้องครับ นี่จังคู่เมื่อกี้แล้วก็คู่นี่ก็อย่างงามเด้อครับพี่น้องครับ นี่จังมาเบิ่งกันเนาะว่าเพิ่นจะเปิดเท่าใด ผู้ใดบ่ทันแม่ลูกคลิปที่แล้วนะครับเนาะ แล้วก็งัวสาว งัวผู้ งัวพ่อพันธุ์มีให้หมดนะครับพี่น้อง ทางหลังผมนี่มีอีกหลายเด้อครับพี่น้องครับ พิกัดของก้องนาเชือกนะครับ ก็อยู่ที่บ้านวังหิน ตำบลหนองแดง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามครับผม อยากได้งัวเลี้ยงเนาะ มาเลือกมาชมเอานะครับ เอา บ่เว้าหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งงัวเร็วๆ กันเลยนะครับ สวัสดีครับน้องก้องครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ของพี่บุญชูนะครับ มื้อนี้ผมก็มีงัวราคาเกษตรกรจับต้องได้มาฝากคือเก่าละครับ แม่ก็หลักพันก็มีครับ ตัวหนึ่งอยู่หลักบ่ถึงหมื่นครับ ตัวใหญ่ครับผม
ครับ
สำหรับพิกัดกับบ้านวังหินนะครับ ตำบลหนองแดง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามนะครับ สำหรับการรับประกันตำหนิของผมก็รับประกันตำหนิ 1 เดือนครับ หน้าแด่นหางดอกช่วงสุด มดลูกออกรับประกัน 1 เดือน การส่งของผมก็ส่งให้ฟรี 100 กิโลเมตรแรกครับผม แต่ว่าส่งได้ทั่วแหละครับ แต่ว่า 100 กิโลเมตรแรกก็ส่งให้ฟรี สำหรับเบอร์โทรติดต่อผมนะครับ 0802358286 ครับ ไอดีไลน์ผมก็ 0611697095 ครับ เฟซบุ๊กกับก้องอนะครับ
นี่นะครับ เอา ได้รายละเอียดไปแล้วพี่น้องครับ
ครับ
เบอร์แรกเบอร์หนึ่งอยู่ทางไหนครับ
เบอร์หนึ่งเอานี่ครับ แม่สาวครับ
เริ่มจากงัวสาวเทาโบดก่อนเด้อพี่น้องครับ นี่ก็ถือว่าโตใหญ่เติบอยู่ดอกนะครับพี่น้อง
ครับ
เออ นี่เด้อ อ่ะ นี่งัวเทาโบด ตัวนี้งัวอายุจักเดือนแล้วครับน้องก้อง
ตัวนี้เป็นแม่สาวอายุ 9 เดือนครับ
อายุ
10 เดือนครับ 9 เดือน 10 เดือนเนี่ย
9 ถึง 10 เดือนนี่แหละพี่น้องสูง
ครับ
130 ได้บ่นี่
ได้ครับ 130 บวกๆ ครับ
130 บวกๆ ไงอยู่
เป็นเทาโบดครับ
เทาโบด เอาราคามาเลยครับบัดนี้
ตัวนี้นะครับ เบาๆ ครับ 9,900 ครับ
งัวบ่ถึงหมื่นพี่น้อง ตัวใหญ่เติบอยู่เด้ ใส่ 130 กว่าเนาะ เป็นงัวเทาโบด
เป็นเทาโบดครับ
บ่มีตำหนิหยังติเนาะ
บ่มีตำหนิครับผม
อ่ะ นี่เด้อครับพี่น้อง เอา
ส่งให้ฟรี 100 กิโลครับ
ส่งให้ฟรีอีก 100 โล
คันผู้ใดมีรถมาเอาเอง เอา 8,000 ครับ
คันเอารถมาเอาเองก็ลดให้ละ 1,000 นะครับพี่น้องครับ นี่เด้อ เอา นี่แหละครับ เป็นงัวเทาโบดแบบจัดเต็ม ตำหนิบ่มีดอกเนาะตัวนี้
ครับ
โบดนะครับพี่น้อง กะน่าเลี้ยงครับพี่น้องครับ ผู้ใดเห็นแล้วให้โทรเลยนะครับพี่น้อง เบิ่งคลิปจากช่อง Boonchoo Channel หรือเพจเกษตรสร้างสุขดีพี่น้อง ชัวร์ๆ ทุกตัวนะครับที่ลงคลิปไปนะครับ
บ่แม่นงัวน้อยนะครับ ตัวนี้รับประกัน 130 บวกๆ ครับ
ตัวจริงไงนะครับพี่น้อง
ตัวใหญ่นะครับ มาเบิ่งตัวแท้ก็ได้ครับ
งัวมันขวบหมื่นไปแล้วพี่น้องครับ แต่ว่าเพิ่นขายหลอดให้เนาะ
แม่นครับ แบ่งกันไปเลี้ยงครับ
ถือว่าเป็นจัดโปรตัวแรกให้นะครับพี่น้อง อ่ะตำหนิบ่มี
ครับผม
มื้อนี้ก็สิไปเร็วๆจักหน่อยนะครับเด้อ เดี๋ยวแดดสิหมดก่อน ถ่ายช่วงแลงๆครับพี่น้องครับมื้อนี้
ครับผม
อ่ะ นี่ มาเบิ่งอีกรอบหนึ่งก่อนจะไปเบอร์ 2 อันนี้แค่เบอร์แรกเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับ บดจัดๆ เด้อครับเนี่ย
บดจัดนะครับ
ตัวบักใหญ่เด้อครับเนี่ย รับประกันเด้อครับ 130 บวกๆ ครับ
130 บวก เอา ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองเอาแม่ม่านครับ มีอยู่ตัวหนึ่งครับ
โอเค ยืนได้สวยนี่แหละครับผม
ครับ แม่ม่าน แม่ม่านตัวใหญ่ครับเนี่ย
อ่างๆพร้อมนะครับ
ครับผม
ตัวนี้ท้องจักเดือนครับน้องก้อง
ตัวนี้นะครับ ท้อง 4 เดือนครับ
อ่ะ ท้อง 4 เดือน ท้องพ่อใดครับ
ท้องไอ้ของ CY ครับ CY 133 ครับ
CY 133 สูง
สูง 140 บวกๆครับ
อ่ะ ลูกที่ไหนครับบัดนี้
ตัวนี้ลูกที่สองในท้องนะครับ แต่ว่าอ่างใหญ่ครับ
ผู้ใดมักอ่างๆใหญ่ๆ
แม่นครับ เป็นงัวดูกหมูครับตัวนี้
เออ อ่างๆใหญ่ๆ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ 29,000 บ่เอาแล้วครับ เอา 25,500 ครับ
25,500 พร้อม
ราคาเนื้อกันเลยครับ
อันนี้คืองัวท้องเลย
บ่แม่นตัวน้อยเลยครับเนี่ย
เออ ตัวจริงตัวใหญ่พร้อม
บักใหญ่เลยครับเนี่ย บักใหญ่เลยครับเนี่ย
เดี๋ยว Boonchoo สิพาเบิ่งข้างหน้านะครับพี่น้องครับ
กินหญ้าดีครับเนี่ย
แล้วก็หูเชื่องพร้อมนะครับพี่น้อง
หูเชื่องนะครับเนี่ย
เออ เอาเบิ่งหน้า เบิ่งหู เบิ่งเล็บนะครับ
พัวหางกะลามงามดีครับ
อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวสิย่างอ้อมให้เบิ่งนะครับ นี่แหละ 25,000 หาไสได้ครับผม ของก้องนาเชือกนะครับเนาะ อ่างใหญ่ลึกนะครับ
อ่างใหญ่ลึกเลยครับตัวนี้
บ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องเด้อ
บ่มีตำหนิครับรับประกันตำหนิครับ
ถ้ามีนี่ ถ้ามีแม้แต่เล็กๆน้อยๆเพิ่นสิบอกเด้อครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
เออ นี่เนาะ เรื่องตำหนิหายห่วงนะครับพี่น้องครับ อยู่นี่นะครับ อ่ะ ไว้ใจได้พี่น้องครับ ว่างัวอยู่นี่ก็ราคาเกษตรกรสมราคา
แม่นครับ แล้วซื้อจากผมไปนะครับ บ่ได้รับประกันแต่ตำหนิครับ รับประกันเชื่องครับขาตัวใดมันแคะมันไห้มันตื่นบ่ต้องเอาครับ
ประกันเชื่อง นี่นะครับพี่น้องผู้ใดย่านเนาะครับพี่น้องครับ แม่นครับ ย่านว่ามันสิแคะสิตื่น เอามาคืนได้นะครับ
แม่นครับ พี่น้อง บ่ต้องเอาครับ
นี่รับประกันความเชื่องให้พร้อม
แม่นครับ
อ่ะ ตัวที่สามครับบัดนี้
เบอร์ 3 เอาเป็นแม่ลูกครับ
อ่ะ เอาเป็นแม่ลูกเด้อครับพี่น้อง เออ เดี๋ยวเด้อ อ่ะ ต่อไปเป็นแม่ลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวเด้อ ผมพยายามสิบ่ให้มันย้อนแสงนะครับเด้อ เอาแม่เดินวนหน้าไปครับบัดนี้ เออ นี่นะครับเนาะ ลูกตัวใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้อง เออ
ตัวบักใหญ่นะครับลูกอะ
อ่ะ นี่เป็นลูกตัวแม่ งัวลูกแรกมั้งนี่
ลูกแรกครับ ลูกแรก
ลูกแรก แม่สูงเท่าไหร่ครับ
140 บวกครับ
140 บวกเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวจังเบิ่งลูกเด้อพี่น้องครับ เฮาเบิ่งทางนี้ก่อนนะครับเนาะ
เดี๋ยวไล่ลูกให้เบิ่งครับ
เดี๋ยวจะไล่ลูกมาให้ทางนี้เบิ่งนะครับ พี่น้องครับ เออ เดี๋ยวไล่ลูกมาทางพี่ครับ เออ นี่นะครับ เอ้า คู่นี้ก้องเปิดไว้ที่เท่าไหร่
ตัวนี้แม่ลูกตัวแม่ลูกแรกนะครับ แม่ไซส์ 140 บวกบวกครับ
ครับ
24,500 ครับ
24,500 พี่น้อง เป็นจังได
ลูกสาวได้ 5 เดือนครับเนี่ย
ลูกสาว 5 เดือน ลูกพ่อใดบุครับ
ตัวนี้ลูกบ้านๆเฮานี่แหละครับ
บ้านๆ อันนี้เป็นงัวบดทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ
แม่นครับผม
แล้วก็สีดีพร้อมนะครับเนาะ นี่งัวบดๆ อ่ะ ตำหนิบ่มีครับพี่น้อง
แม่นครับ ผู้ใดมี บ่แม่นโค้งน้อยเด้อครับ โค้งบักใหญ่แต่ว่า
อันนี้ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง เออ ปล่อยมันไปเลยครับ นี่ เบิ่งให้เห็นทายยางไปพร้อมนะครับ มันมีงัวน้อยหลาย อยากไปเล่นนำหมู่นะครับพี่น้องครับ เห็นไปแล้ว เห็นราคานะครับเนาะ นี่ ตัวใหญ่ สมคุ้มอยู่นะครับ อ่ะ มา
ที่สำคัญนะครับ เชื่องนะครับนี่
เชื่องเชื่อง
แต่ว่าปลายหูเพิ่นนี่ขาดนิดนึงนะครับ
นี่แหละ เล็กๆน้อยๆ ซ้ำแทบจะบ่เห็นล่ะพี่น้องครับ
แม่นครับ
เออ นะครับเนาะ ปลายหูขาดนิดเดียวนะครับ วิ่นไปนิดเดียวนะครับ เห็นบ่
นี่ลูกมาแล้วครับ
เบิ่งแม่ เออ ลูกมาแล้ว เออ
นี่
นี่นะครับเด้อ 24,000 ต่อได้อีกเด้พี่น้อง
ต่อได้ครับ ส่งฟรี 100 โลครับ
อ่ะ ให้เพิ่นเดินไล่ถ่ายมานะครับเนาะ อ่ะ
นี่
ส่งฟรีอีก 100 โลนะครับพี่น้อง เออ อยากให้มาเฮียงแม่เห็นเถอะดอก อ่ะ ไป ปล่อยไปโลด ตัวใหญ่อยู่นะครับ ต่อไปครับผม
ต่อไปแฮงใหญ่ครับ ถืกๆ ครับ
คือขาวขาวๆ เนี่ยแท้แม่อันนี้พี่น้อง แต่ว่าขาวให้ลูกแดงนะครับเด้อ เป็นลูกผู้
ครับ
แล้วก็ตัวใหญ่แล้ว อันนี้ 145 บวกๆ อยู่มั้ง
แม่นครับ 145 บวกๆ ครับตัวนี้
เออ อันนี้เป็นงัวโครงสร้างใหญ่เด้อครับงัวขาว
แม่นครับ
แล้วก็ให้ลูกหนาดีอยู่ เป็นลูกตัวผู้นะครับ
ตัวนี้เป็นแม่ลูกตัวแม่ น่าจะลูกที่สองครับ
ลูกตัวผู้เด้อพี่น้องครับ
แม่นลูกตัว เอ้ย ลูกตัวผู้ครับ ลูกตัวผู้
นี่ลูกที่สอง
ครับ
แม่ก็ทับไปครับนี่
ตัวนี้ลูกชายได้ 7 เดือนนะครับ แม่
ลูกได้ 7 เดือน
แม่ก็ทับมาแล้วเด้ครับนี่
ลูก 7 เดือนแม่ทับให้แล้ว ซื้อสองรุ่นสามเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ
ลูกก็โตใหญ่เติบอยู่ดอก
โตบักใหญ่เลยครับ
นะครับ คู่นี้ก้องเปิดไว้ที่เท่าใด
คู่นี้นี่เปิดไว้ 25,500 ครับ
คู่นี้ 25,500
แม่นครับ ถืกตัวละ 17,500
25,500 พี่น้องครับ
แม่นครับ เบิ่ง
เดี๋ยวสิเบิ่งนะครับเนาะ สิไล่ลูกมาทางนี้ให้เบิ่ง เดี๋ยวเด้อ เออ นี่
ถืกตัวละ 12,500 ครับ เบิ่ง
ตัวละ 12,500 ครับ นี่เบิ่งลูกชัดๆ นะครับเนาะ นี่แหละคู่นี้ อ้าว ลูกใหญ่เติบอยู่ดอกพี่น้องครับ
นี่ครับ
แต่ลูกก็สิ 130 กว่าเลยเด้อพี่น้อง
แม่นครับ แม่นี่ 140 แม่นครับ
อ่ะ แม่ 145
เอาไปขุนครับ สายขุน อันนี้เป็นสายขุนครับเนี่ย
อ่ะ สายขุนผู้ใดหาแบบนี้อยู่นะครับบางคนก็
แม่นครับขายราคาเนื้อ
บางคนก็หาลูกผู้พี่น้อง
ครับ นี่แหละตัวละหมื่น
2,500
2,500 2,750 ครับ
ครับผม อ่ะ คู่ต่อไปครับ
อ่ะ คู่ต่อไป
นี่นะครับเด้อ นี่ เดี๋ยวแต่เพิ่นจัดอะไรชัดๆ ให้เบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวให้นางกล้องไล่มาให้นะครับเนาะ
นี่ครับ
เออ เดี๋ยวสำหรับผู้ใดเห็นท่านในชัดคู่นี้นะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งมุมกว้างๆ นะครับเนาะ นี่ละ เอาเลือกเอานะครับ เออ อ่ะ นี่เลือกเอานะครับเนาะ โอเค เดี๋ยวจะพาเบิ่งตัวต่อไปครับบัดนี้พี่น้อง เอา โอเค อ่ะ คู่ต่อไปเป็นแม่ลูกตัวแม่เด้อครับเด้อ
ครับ
ลูกแข็งดีนะครับเนาะ
ครับ
ตัวแม่ทั้ง โบดทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ
ครับ
เออ ลูกจักเดือนล่ะครับ
ตัวนี้เป็นลูกแรกเลยนะครับเนี่ย
เป็นงัวลูกแรกนะครับพี่น้อง
แม่นครับ แม่ลูกตัวแม่ลูกแรกนะครับ
ลูกจักเดือนล่ะครับ
ตัวนี้ลูกได้ 6 เดือนครับ
ลูกได้ประมาณ 6 เดือนนะครับเนาะ
แม่ผสมแล้วนะครับเนี่ย
แม่ทับให้แล้วนะครับพี่น้อง อ่ะ นี่ แม่ทับให้แล้วเด้อครับเด้อ เอาซื้อสองรุ่นสาม แม่ไซส์นี่อยู่เท่าไหร่ครับ
แม่นี่ 135 ครับ
แม่ 135 เด้อครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่เด้อ อ่ะ เป็นงัวโบดทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเนาะ เดี๋ยวแม่เดินหน้านิดนึงครับ เออ แม่อวยซ้ายนิดนึง แม่เลี้ยวซ้ายครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวให้เพิ่นอวยให้คักๆ เด้อครับพี่น้อง อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งหน้าของแม่เพิ่นนะครับเนาะ อ่ะ นี่ เดี๋ยวสิพาจังถามราคาให้ ผมย่านพี่น้องเห็นบ่ชัด บ่แม่นหยัง
แม่นครับ
เดี๋ยวได้ให้เพิ่นดันมาให้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เออ เอา เอามุมนี้ก็ได้พี่น้อง มันตั้งฉากกันนะครับ เอา คู่นี้ก้องเปิดเท่าไหร่
สองรุ่นสามนะครับ แม่ลูกตัวแม่ 25,500 ครับ
25,500 นะครับ เดี๋ยวได้พี่น้องขออนุญาตอวยงัวให้จิตแม่เขาเกินนะครับเนาะ 25,000 เอาเคสแล้ว แม่เคสแล้ว นะครับเนาะ แม่เดินหน้านิดนึง เดี๋ยวนะผมอวยงัวให้ โอเค อ่ะ ปล่อยเลยครับบัดนี้ เออนี่
นี่ครับ
อ่ะ 25,500
ครับ
ได้คู่ใหญ่ๆ นี่แหละครับ
ครับผม
อ่ะ นี่นะครับ เออ นี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งหน้าบัดนี้ ยืนเฮียงกันแล้วนะครับพี่น้อง อ่ะ
เป็น
นี่
ลูกโบดทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ
โบดทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ นี่ เล็บบ่มีปัญหาดอกครับผม เออ เดี๋ยวจะว่าเบิ่งคู่ต่อไปนะครับเนาะ งามนะครับ นี่แหละ งัว 25,000 มาเลยก็ตำหนิบ่มีนะพี่น้อง
ครับ ถืกตัวละหมื่นกว่าบาทครับ ถืกตัวละหมื่นเท่าไหร่นะ หมื่น
12,500
เออ 12,500 นะครับ
นี่นะครับ อ่ะ คู่ต่อไปเป็นลูกเทพขึ้นมาอีกนะครับเนาะ
แม่นครับ คู่ต่อไปนะครับ นี่เป็นแม่ลูกโตแม่ลูกแรกคือกันครับเนี่ย
ยังสวยเลยครับพี่น้องครับ โอเค ยืนดีแล้ว เอ้า
ครับ
อันนี้คนละคู่กับคลิปที่แล้วเด้อพี่น้อง
แม่นครับ
อันนี้แม่ลูกเทพลูกตัวแม่ย่างหนา
ครับ
ลูกจักเดือนลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้เป็นแม่ลูกตัวแม่ลูกแรก แม่สูง 140 บวก ลูกสาวเป็นของ มีหลอด มีหลอดนะครับ แต่ว่าจำบ่ได้
อันนี้มีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดเป็นลูกหลอดครับ จำบ่ได้
แม่ทับไปครับ
แม่กับผสมแล้วเด้ครับ
อ่ะ สองรุ่นสาม คู่นี้
สองรุ่นสาม
ก้องเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้นะครับ ผมชี้ตำหนินะครับ ตัวนี้แม่เนี่ยเป็นหางดอกนะครับ แม่เป็นงัวหางดอก
โอ้
แต่ว่าลูกบ่ดอกครับรับประกันบ่ดอกครับแต่ว่าแม่ดอกในใจกลางหางครับ
บ่ดอก ครับ อ่ะ
แต่ว่าก็ขายราคา แต่ราคามีตำหนินะครับ ราคาเนื้อ
ครับ
ให้กันไป คู่นี้นี่ 29,500 ครับ
พอเอาไปมันดอก มันดอกบนหางเก่าเด้อ คันราคานี่พี่น้องครับ เดี๋ยวนี้บ่เห็นนี่พี่น้อง แม่นครับ ว่าดอกหม่องใดนะครับเนาะ
ดอกในใจกลางแหละครับ
อยู่กลางหม่องปลายหางนะครับพี่น้อง
ครับ
แต่อยู่นี่เหลียวบ่เห็นนะครับผมนี่
ครับผม
บุญชูบ่รู้แต่ว่าเพิ่นก็บอกนะครับพี่น้อง
ตัวนี้ขามีตำหนินี่คือบอกทุกตัวครับ
แม่นครับ กะเบิ่งความจริงใจของ
ครับ แม่นครับ
ของฟาร์มไปนำเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่นะครับ
29,500 มันบ่ถึงตัวละ 15,000 ครับ เบิ่งแต่ลูกก็ 20,000 กว่าแล้วครับ
เอาจริงๆ แต่ลูกมันก็ 20,000 กว่าแล้วเด้อพี่น้องคุ้มแล้ว
แม่นครับผม แต่ลูกก็ 20,000 กว่าแล้วครับ
นะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งเงาหางเบิ่งชัดๆ พี่น้องครับ เบิ่งชัดๆ นะครับเนาะ เงาหางใหญ่ๆ ท้ายบึกๆ นี่แหละครับผม นี่เด้อ ว่าลูกแรกพร้อมเด้อพี่น้อง
แม่นครับ ลูกแรกครับเนี่ย
ข้างซ้ายบ่มีปานบ่มีด่างนะครับพี่น้อง
บ่มีปานบ่มีด่างครับ
เบิ่งสีข้างนั้นแล้วเลยนะครับ ตอนนี้อาจจะย้อนแสงมุมนี้นะครับ นี่เกืองโบดทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเนาะ
ขายราคาตามราคาเนื้อกันได้นะครับ บ่ถืกตัวละ 15,000 ครับเนี่ย
นี่นะครับพี่น้อง เอา
แม่นครับ แต่ลูก
หาใส่ได้
เป็นตัว นะครับเนาะ 20,000 กว่าแล้วครับ หนาๆ เลยครับ
เดี๋ยวต่อไปห้างเด็ดไปอีกนะครับพี่น้อง คู่นี่ย่างเด็ดนะครับเนาะ
ครับ
เบิ่งลูกบ่นี่ หนาๆ ลึกๆ นะครับ อ่ะ ผู้ใดมักที่เด็ดแดงๆ
ครับ
ลูกพ่อใดอายุจักเดือนล่ะครับ
ตัวนี้เป็นแม่ลูกโตแม่ลูกที่สองครับ แม่สูงอยู่ที่ 145 ลูกสาว KF31 ครับ
ลูก
ได้ 4 เดือนครับ
KF31 4 เดือนลูกที่สองของแม่นี่
ครับ
แม่สูง 145 แม่ทับไปครับ
ตัวนี้แม่ทับแล้วเด้ครับ
อ่ะ แม่ทับแล้วนะครับเนาะ
ทับกับไอ้แฮมเมอร์ครับ
อ่ะ ใส่กับแฮมเมอร์เด้อพี่น้อง
แม่นครับ
เราจะถามราคาให้เบิ่ง คู่นี้ก้องเปิดเท่าไหร่
คู่นี้เปิดไว้ 45,000 บาทครับ
อันนี้ 45,000 ผู้ใดมักลูกหนาๆ นะครับพี่น้อง เอาแม่ไปจ่ายลูกขันเทพตัวนี้ เป็นลูกโบดดีเด้อครับพี่น้องครับแต่แม่เป็นเครื่องอม
แม่นครับ
แต่ว่าให้จ่ายลูกสวย พี่น้องก็เบิ่งไปนำครับ แม่พันธุ์แต่ละตัวที่มักนี่ให้ลูกแบบใดนะครับ ถ้าให้ลูกแบบนี้ก็ถือว่าคุ้มพี่น้องครับ
ถ้าลูกก็คุ้มนะครับนี่ครับ
นี่
เบิ่งครับ
ลูกคุ้มเลยเด้อพี่น้องครับ
แดงบ่มีหม่องด่างหม่องนั่นเลยครับเนี่ย
ผู้ใดมักบราห์มันหูสั้นๆ นะครับเนาะตัวนี้นะครับ
แม่นครับ
นี่ นะครับหน้าตา นี่เล็บเบิ่งเอาใกล้ๆ
ต่อรองหน่อยครับ ส่งฟรีครับผม
นี่นะครับ เดี๋ยวสิย่างเบิ่งทางซ้ายให้ แม่ก็บ่ปานบ่ดังนะครับ ตำหนิหม่องติบ่มีเลยเด้อพี่น้องตัวนี้ แม่ก็หุ่นลึกๆ ดีอยู่นะครับเนาะ นี่ละ มาเลือกเอานะครับพี่น้องครับ นี่เด้อ เบิ่งใส่กัน เทียบทายใส่กัน
ครับ ผมสุดยอดครับตัวเนี้ย
ออกมาเบิ่งมุมไกลๆ ให้เบิ่งนะครับพี่น้องบัดนี้ อันนี้ นี่ นี่แหละ เท่าใดก็ก้องราคา
45,000 ครับ
45,000 เด้อครับพี่น้องครับ ลูกเทพๆ เอาหาใส่ได้ครับผม นี่เลือกเอานะครับ นี่แหละก้องนาเชือก ตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปเอาเป็นถามเข้ามาหลายๆ ครับพี่ เอาชุดตั้งฟาร์มครับ
ชุดตั้งฟาร์ม
ถามเข้ามาหลายๆ
เอาเป็นเบอร์เดียวกันแม่นบ่
เบอร์เดียวกันครับแม่น
เอาเบอร์เดียวเด้อพี่น้องครับ
เบอร์เดียวกันครับ เอาตัวนี้ก่อนครับเนี่ย
เอาเป็นแม่ลูกคู่นี้ล้นธรรมชาติพี่น้อง
คู่นี้ครับผม
ลูกตัวแม่ทั้งสองคู่เด้อครับเด้อ
ตัวนี้คู่แรกนะครับ เป็นแม่ลูกตัวแม่ลูกแรก แม่สูงอยู่ที่ 135 ครับ ลูกสาวได้ 6 เดือน แม่ก็ผสมมาเด้
แม่ทับให้แล้ว
แล้วก็เป็นล้นธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูกครับตัวนี้
ล้นธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูก
มาในคู่ที่สองนะครับ
คู่ที่สอง
คู่ที่สองก็เป็นแม่ลูกตัวแม่ลูกแรกครับ
ครับ
ลูกสาวได้ 4-2 เดือนนี่แหละครับ
ครับผม ลูกประมาณ 2 เดือน เป็นแม่โบดลูกโบดนะครับ คู่นี้
แม่นครับ สี่ตัวนี้นะครับ นี่สี่ตัวนี้ บุ้งไกลๆ ครับเนี่ย
คู่นี้แม่ทับไป
คู่นี้ยังครับ ลูกหัวตะได
ซื้อสี่รุ่นห้าเนาะ
ซื้อสี่รุ่นห้าครับ คู่นี้ครับ
ครับผม
จัดไปครับ เบาๆ ครับ แบ่งกันไปเลี้ยงครับ 29,500 ครับ
เดี๋ยวเอาไม้กันนะ คู่สี่ตัวนี้แม่
สี่ตัวนี้ 29,500 ครับ
บ่เสียดอกพี่น้อง เอาถือก็ต้องหารสี่เอาพี่น้อง
ผู้ใดมีรถมาเอาเองครับ เอา 28,000 ถือคมละ 14,000 ครับ
นี่นะครับพี่น้องครับ เอาถ้าผู้ใดมาเอาเองให้ 28,000 พี่น้องครับ เท่าใดก่อ 20,000 เท่าใดก่อ
29,500 ครับ ราคาขายเลยนะครับ นี่เป็นราคาขายเลย เอาแบ่งกันไปเลี้ยงครับ
อันให้ 30,000 โลดพี่น้อง ให้เพิ่น 30,000 โลด
ลางคนยังโทรมาต่ออยู่เลยครับ มันถืกแล้ว
นี่ อย่าต่อเพิ่นต่อพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเด้อ เออ นี่แม่ บ่เสียแล้วนี่แม่เนาะ เอา บ่แม่นย่องขายที่อยากให้พี่น้องได้งัวถืกๆ ดีๆ นะครับเนาะ
แม่นครับ ไปเลี้ยง แม่ตัวดำนี่มีห้อยเป็นลำปีแต่ปีก่อนหมดแล้วครับ
แต่ที่แรกๆ พุ่นล่ะ แต่ซีซั่นแรกเลยพี่น้อง
ซีซั่นแรกครับ แต่ว่าหายรับประกันว่าเป็นอีกครับ
เอาย้ำอีกเทื่อ คู่นี้
9,500 ครับ
9,500 ครับพี่น้อง สี่ตัวนี่แหละ
ครับ
ตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปแม่สาวแบบงามๆ ย่นๆ ยี่ๆ ครับ
ตัวนี้ย่างหนา ผู้ใดหาแม่บอกเจ้าเนื้อเจ้าหนังนะครับ
ครับผม
เป็นงัวโบดย่างย่นนะครับ
ครับ ตัวนี้เป็นสาวอายุแค่ 9 เดือนครับ
อายุ 9 เดือน ลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้นี่น่าจะเป็นลูกหลอดครับ แต่บ่มีใบดอก
ลูกหลอดแต่บ่มีใบ ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับน้องก้อง
133 ครับ
133 หนา เอาราคาจัดมาครับ
ราคานี่หม่องขายเด้อครับ 17,500 ครับ
17,500 พี่น้องครับ บ่ถึงสองเลยพี่น้อง ว่าหมื่นกว่า
มันชื่อว่ายูยี่ครับ เบิ่งเนื้อหนังครับ
มันย่นพี่น้อง
แม่นครับ ว่ามันเอาสาดมาพับใส่กันครับเนี่ย
ผู้ใดบ่มีเตารีดจะซื้อตัวนี้แล้วมันย่นคักพี่น้อง เออ นี่นะครับ ยูยี่ ยับยับย่นย่น เป็นงัวบดเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ บดนะครับเขาบดห้ามพลาดครับตัวนี้
บด นี่แหละ งัว 17,000 กว่าพี่น้องครับ อ่ะ นี่ เครื่องดำสนิทเลย
ส่วนเขาให้ใหม่แล้วเด้อครับตัวนี้
ส่วนเขาให้แล้วด้าน
เบิ่งเนื้อหนังครับ เป็นแบบ โอ้ย
บ่มีปานบ่มีด่าง
แม่นครับ เนื้อหนังแบบคักอีหลี ผู้ใดมักเจ้าเนื้อเจ้าหนังครับตัวนี้
17,000 เนี่ย ถ้าผู้ใดอยากได้งามๆ อยู่จะซื้อสำหรับพี่น้องครับ
แม่นครับ 17,500 ครับ
นี่นะครับ
ส่งให้ฟรีนะครับ 100 โลเป็นราคาขายเลยนะครับ
อ่ะ ราคาขายบอกหม่องเอานะครับพี่น้องครับ เล็บบ่มีปัญหา ตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
บ่มีครับ
นี่เบื้องหน้าตรงนะครับ เบื้องชัดๆ นะครับเนาะ นี่ ผู้ใดอยากได้ตัวใดมาเลือกเอานะครับ ยังมีอนาคตพ่อพันธุ์นะครับ เออ นี่เด้อ อนาคตพ่อพันธุ์เสีย เดี๋ยวบุญชูสิมาย่างให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวแพนกล้องไกลๆ ให้เบิ่งมุมกว้างๆ กัน เอา ตัวต่อไปไฮไลท์ปิดท้าย หลายคนถามมา
หลายคนถามมาหลายๆ ครับว่า แม่น ผมเป็นหยังคือเอาแต่งัวแม่ลูกมาขายเด้ คือบ่หาอนาคตพ่อพันธุ์มาขายจักตัวแน่นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นลูกชายของณเดชน์ครับ
ลูกของณเดชน์อายุจักเดือนแล้วครับ
อายุได้ 40 เดือนครับ 9 เดือนกว่า 40
อันนี้ เดือน 9 เดือนกว่า
แยกแม่ออกมานะครับเนี่ย
แยกแม่มา ส้นสูงอยู่
ส้นสูง 135 ครับ
135 ไข่สองนะครับ
ไข่สองเสมอกันครับ
เอากล้องจัดมาครับ ราคานี่
หม่องขายเลยนะครับตัวนี้
ครับ
19,900 ครับ
นี่ 19,900 ผู้ใดหาพ่อพันธุ์ไว้คุ้มฝูงอยู่นะครับ
รอๆ ครับ พี่น้อง ตัวนี้
รอๆ นะครับ
ครับ
แพ้บุญชูอยู่ 2 คะแนนครับ ความรอตัวนี้
แม่นครับ
เออ
นี่ แพ้บุญชูอยู่ตัวนี้
<laughs> นี่นะครับพี่น้อง บดๆ
แต่ว่าแพ้บ่หลายนะครับ แพ้ 2 คะแนน
2 คะแนนครับผม เพราะว่ามันก็รอคักอยู่นะครับ แม่นครับ พี่น้อง อันนี้ก็ได้ นอกตั้งๆ เอ้า นี่แหละ งบบ่ถึง 20,000 พี่น้องครับ
19,900 ครับ ลูกชายของณเดชน์ครับ
มึงมุมนี่ อันนี้คือผมถ่ายเห็นความสมส่วนนะครับ แม่นพี่น้องเด้อ ครับผม มุมนี่เห็นชัดๆ
หางกับพวกงาม ไข่ดำสองใบนะครับ
ไข่สองนะครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่ถ่ายเงาหางใหญ่ดีอยู่ หางดำปืดผัวบักใหญ่
ครับ
แต่มีตะปานอยู่หั่นนิดนึงแหละครับ แม่นพี่น้องครับ ขาบ่ถกบ่ถอนนะครับเนาะ อ่ะ ด้านซ้ายตรงนี้ก็บ่มีปานบ่มีด่างนะครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่นะครับเนาะ เออ เอา อยากได้ก็มาเอา เบื้องข้างเดียวแล้วเลยเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ ไข่ก็เสมอกันครับ
ไข่เสมอ นี่ อ่ะ องศาลึงก็สวยเลยล่ะพี่น้อง
นี่แหละครับ เอามาให้แล้วครับ มีตัวเดียวครับ
นี่ ผู้ใดบอกบ่ได้เด้อพี่น้องครับ มีตัวเดียวเด้อ อ่ะ ก็น่าจะมีให้แค่นี้นะครับเนาะ สำหรับก้องนาเชือกครับพี่น้อง แหล่งรวมงัวเกษตรกรราคาจับต้องได้ ไปต่อได้เลยล่ะครับผม
แม่นครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ